รู้จักกับน้องแอนตั้งแต่สมัยเป็นลูกจ้างบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ จนน้องผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการชื่อว่า ไอซ์สเตชั่น วันนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องแอนนะครับทำบุญเปิดโรงงาน ไอซ์สเตชั่น ไอซ์สเตชั่น เป็นแฟรนไชส์ที่ ทำง่ายขายดีนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาที่เพจพี่เลแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับปลื้มใจแทนน้องมาก วันนี้มีโรงงานใหญ่โตเลย เพื่อที่จะรองรับกับออเดอร์ที่เข้ามากว่าร้อยสาขา ส่วนท่านใดสนใจอยากทำกิจการ แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ ไอซ์สเตชั่น แล้วก็มี connection ของ เพื่อนๆกัลยาณมิตร ที่ทำธุรกิจร่วมกันอีกเยอะแยะมากมายเลย ยังไงฝากแบรนด์นี้ด้วยครับ ไอซ์สเตชั่น สถานีแห่งความอร่อย แล้วเจอกันครับ